สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรังสิตแลนด์สไลด์หลังจากที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีเรื่องให้ฉลองจากยอดชมทุกงานนะครับที่ล้นพื้นที่สุดๆล่าสุดโจยมนิลนำวงศาหัวหน้าวงก็มีเรื่องที่น่าดีใจนะครับเมื่อผลงานเพลงจบแบบบ่เท่ของเขาประสบความสำเร็จยอดวิวทันทีที่ปล่อยเพลงจบแบบบ่เท่เป็นงานที่เขียนโดยเพชรสหรัฐที่พูดถึงความรักที่จบลงแบบเจ็บปวดพร้อมกับ MV ที่พูดถึงผู้ชายที่ดูเหมือนจะทำใจได้แล้วเรื่องรักเก่าก่อนจะจบแบบหักมุมสุดๆครับซึ่งมิวสิกวิดีโอก็ได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาร่วมรับบทน้องสาวของพระเอกด้วยโดยล่าสุดนะครับเพลงก็ได้ขึ้นถึงอันดับ1เทรนด์ YouTube ประเทศไทยทำให้ตัวของโจยมนิลนะครับโพสต์ด้วยความตื่นเต้นว่าแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในประเทศไทยชโยชโยชโยคิดฮอดพ่อใหญ่การเดสิโทรหาลาวก็บ่ได้เฮ้อโทรหาแม่ก็ได้วะแฮชแท็กจบแบบบ่เท่ซึ่งสื่อว่าเขาดีใจอยากบอกความสำเร็จกับพ่อและแม่และล่าสุดยอดวิวก็ทะลุ1ล้านวิวภายในเวลาอันรวดเร็วครับสำหรับจบแบบบ่เท่นะครับเป็นภาคต่อของเพลงจบแบบเท่ๆที่เขียนโดยเพชรสหรัฐและมีกระแสถล่มทลายเมื่อปีที่ผ่านมาครับโดยต้องติดตามกันต่อนะครับว่าเพลงจบแบบบ่เท่จะมากับสถิติอะไรอีกบ้างครับในขณะที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปทำการแสดงคอนเสิร์ตที่ตลาดกินซ่ารังสิตโดยมีแฟนคลับเข้ามาชมมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับโดยโจยมนิลโพสต์ข้อความระบุว่าบัตร180 บาทจนไม่มีที่ยืนไอ้ยะสาวน้อยแลนด์สไลด์สนามปราบเซียนวันจันทร์ด้วยสดจากตลาดกินซ่ารังสิต 27 มีนาคม 66 สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ขอลืมพระคุณแฮชแท็กพ่อโจแฮชแท็กอุ๋งอิ๋งแฮชแท็กหอบฝันมาหลังฮ้านแฮชแท็กจบแบบบ่เท่โดยข้อความก่อนหน้านี้นะครับก็มีโพสต์ระบุนะครับบอกว่าฟลุกอีกบ่นี่บัตร180 สนามปราบเซียนวันจันทร์ด้วยอยากจูงมือมาเบิ่งเด้เพิ่ง3 ทุ่มเองแลนด์สไลด์อีกแล้วตลาดกินซ่ารังสิตและวันจันทร์นึกว่าจะไม่มีคนนึกว่าคนจะไม่เยอะสงสัยจะแลนด์สไลด์ทุกสนามปัจจุบันนั้นโจยมนิลนะครับเป็นหัวหน้าวงมาแล้วถึง7 ปีจากช่วงวิกฤตจนตอนนี้ถือว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือวงหมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้จากเดิมที่มีสมาชิกวงแค่ไม่กี่คนณตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงประกอบไปด้วยสมาชิกกว่า200 คนซึ่งในปีแรกที่โจยมนิลได้เข้ามาดูแลวงนั้นนะครับเริ่มมีงานจ้าง50 คิวต่อปีและในช่วงก่อนที่จะมีโควิดระบาดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานจ้างมากกว่า200 งานต่อปีครับและตอนนี้โจยมนิลถือว่าเป็นผู้สร้างประวัติการฮือฮาที่สุดในวงการหมอลำกับรูปแบบศิลปะวัฒนธรรมการแสดงหมอลำเพลินที่มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นเฉพาะตัวจังหวะมันๆทำนองสนุกๆและเครื่องแต่งกายที่มีสีสันตระการตาซึ่งโจยมนิลนะครับมีผลงานเพลงของตัวเองหลายเพลงอาทิจบแบบเท่ๆผัวนอกสมรสชู้เก่า featuring เวียงนฤมลและเพลงใหม่ล่าสุดกับเพลงจบแบบบ่เท่ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ